บันทึกวิดีโอแล้วนะ
อย่าปั๊มกันเลยไว้
อ้าว
เรียนยัง
แรงปั๊มแล้ว
ปรับระดับเสียงของเสียงของเป็นศูนย์เปอร์เซ็นต์
บันทึกแล้วบันทึกแล้ว
ปั๊มกันมาเลย
จุดเทียนยัง
นะ
นี่
ไฟแช็กอยู่ไหน
บันทึกเลยก็ได้
เทียนกับลุงเนี่ย
ฮะ
ไปแค่เอา
ได้ไหม
ที่ลุงออสอ่ะ
ข้อความคุยกันภายในทวิภาคเจ้าอ้วนตัวตรงจุลภาคไมโครโฟน ส่งข้อความเสียงเมื่อ ข้อความคุยกันภายในจุลภาค
บันทึกได้ไหม
นะ
เจ้าอ้วนตัวกลมได้ส่งคลิปเสียง
เดี๋ยวเดี๋ยวบันทึกได้ไหม
บันทึกแล้ว
โอเค
อ่ะ
สวัสดีครับ วันนี้วันเกิด
วันเกิดของนายไทยเจริญเชน
นาย
เรียนเจริญชัย
นี่นะครับ ตามชื่อเลยนะครับ เจริญชัยนะครับผม
ตะ
เจริญชัยสี่แก้วนะ
เราก็
ตี
ตรีแก้ว
ฮะ
นะ
ตรีแก้ว
ตีขวดครับ
ปักเทียนนะครับ
ตีแก้วอะแต่แก้วไม่แตกเหรอ
ตีขวด ตีขวด
ปักให้คู่หนึ่งนะครับนั่นอีกอันหนึ่งไปใส่โอ้นี่
อืม
ปักแล้วก็
นี่นะวิดีโอนี้ไปลงสตอรี่
ปัก แต่ลง YouTube ให้ไม่ยากหรอก
เฮ้
โอ
เฮ้
้
ย
ย
เดี๋ยวตัดให้เดี๋ยวตัดให้
ไม่ต้องตัดออกลงแบบนั้นเลย
ช่างตัดอยู่นี่
จะตัดยังไงเดี๋ยวเวลา
ทูบเบอร์ไงหยดก็กินทั้ง กินทั้งขี้ผึ้งนี่แหละไม่ยากหรอก
เอาที่มันเดี๋ยวนากินไปเถอะ
เออไป
เดี๋ยวอย่าพึ่ง
เฮ้ยยังไม่ปิดไฟเหรอ
ปิดวะปิดวะ
ปิดทำไม
อ๋อ
โอ้ไม่ต้องปิด
มองไม่เห็นอยู่แล้วไม่จำเป็น
ถ้าปิดเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราเล่นไพ่ เอ้ย ไม่ใช่
ไม่ผมมาจะพากันเล่นอยู่ดิแต่ว่าไม่มีอุปกรณ์
อ่า ทำมาแล้วก็ตัวไฟตัวมันด้วยสู
นี่ นี่ไงพี่ มีมีคนนำทีมแล้วแต่ออสนี่ไงตัวเล่นไฮโลตัวดีเลย
อ๋อถ้าว่าถ้าเล่นไพ่ตำรวจมาบอกว่าเนี่ยออสเป็นเจ้ามือ
อ้าว
อ่ะปะแล้ว เรามาเริ่ม happy birthday กันดีกว่า
มันไม่มีน้ำมัน
ลุง
เรานั่งตรงไหนอ่ะ ตรงนี้ใช่ไหม
ดังนั้นแหละเอา
นั่งอย่างนั้นแหละ
อ้าว
พร้อม
สาม
Happy birthday
Day to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy
Happy
เอาจับแล้ว
birthday to you
สามรอบครับ
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เอาเป่า
สี่รอบสุดท้าย สุขสันต์วันเกิดครับท่านเจ้าภาพ
เป่า โอ้ยยังไม่ดับอีก
เอาเปล่าเปล่าอีกอีก
เอาอีก โอ้ดับแล
แรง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 ้
ว
พอพอ
โอเค
โอเคครับ
อ่ะ
อ้าวพี่ทิว พูดอะไรหน่อย
ก็วันนี้นะครับเป็นการจัดวันเกิดเล็ก ๆ น้อยๆนะครับสำหรับคนในค่ายนะครับ คนในทีมแล้วกัน วันนี้เราฉลองเล็ก แต่เรามีโปรแกรมฉลองใหญ่ แต่ว่าเดี๋ยวจะนัดกันอีกทีหนึ่งนะครับ รอให้เพื่อนมาครบ จะได้จัดเลี้ยงทีเดียวเลี้ยงหลายๆครั้งมันเปลือง
อ
โอเคครับผม
เอา
กูก็มีตังค์
ประมาณนี้ฮะ
เอาครับเจ้าของวันเกิดครับเจ้าของวันเกิด เจ้าของวันเกิดครับเงยหน้าขึ้นนะครับ
ตังค์
พูดหน่อยพูดหน่อย
ความรู้สึกไหม
เอาพูดครับ ความรู้สึกครับ
ก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับ ที่ได้มา
ดัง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 
ฉลองวันเกิดในวันนี้นะครับ ขอบคุณครับ
สุขสันต์วันเกิดครับ
อ่าสุขสันต์วันเกิดครับ
เจ้า
Happy Birthday
เจ้าของมันเกิดพูดเหมือนเหมือนไม่ได้กินข้าวมาเจ็ดวันเลย
ครับ
นะครับ
พูดอย่างกับว่าไอ้พูดอย่างกับว่าเขาอวยพรงานแต่งนะดู
นะครับผม อันนี้ก็เป็นนะครับค่ายนะครับ ของพวกเรานะครับจินตนาการมิวสิกนะครับ
นู่นนู่นเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ผู้อาวุโสพูดหน่อยนั่งอยู่
เออแมนแมนแมนอาวุธสูงสุดเนี่ยเราบอกแล้วไง
ใคร
มี
นู่นนั่งอยู่
ให้พูดแบบไหนอ่ะ
เฮ้ยพูดอะไร
เอาครับ เอาอันนี้นะครับเป็นท่านนะครับ
ขอให้ดีมีอ่า
พ่อสุดอ่ะครับ
เฮ้ยเดย์ที่ไหนเพน
เอ้าไม่ได้
เทนครับเทน เทนลุงเทนอ่ะอ่ะ
ขอให้ไอ้เทนะ มีความสุขทำอะไรก็ให้มันประสบความสำเร็จที่เนี้ย
พนมมือเอาไปเนี่ย อืมครับ
ไอ้เนี้ยการทำงานนะให้น้องๆก็ขยันหน่อยนะครับ
ครับ
อ่าสาธุอ่า
ครับ
เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับผม
ครับ
อ่ะของออฟ
หยุดการบันทึกปุ่ม
วาย
หยุดการบันทึกได้
มึงเสียเนี่ยมึง
แถบการ